ลูกค้าเยอะมากค่ะวันนี้ใช่ค่ะ อันนี้น้องอาร์มให้พี่เขาดูรายละเอียดรถหรือยังลูก
ดูไลฟ์ทุกคืนแล้วก็เฝ้าตลอดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฝ้าตลอดใช่ไหมคะ
เฝ้าไลฟ์ <laughs> จะเฝ้าไลฟ์แล้วก็ได้มาคันนี้เลย
ได้ ได้ แล้วเดี๋ยว ไปลองรถเดี๋ยวพาพี่เขาลองรถ รายละเอียดก็คือหนูเข้าศูนย์เรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ก็คือด้านข้างก็คือจะมีคูปองรถคูปองน้ำคูปองเข้าศูนย์เรียบร้อยเลยหมื่นโลเข้าศูนย์ต่ออันนี้ก็คือหมดไป สามพัน กว่าดูแลให้หมดแล้วค่ะของเหลวถ่ายเรียบร้อยละใช่ค่ะเดี๋ยวลองรถกันแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะเออว่าลองแล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดินทางมาเหนื่อยไหมคะไกลไหม
ไกลอยู่ค่ะมหาสารคาม
เหนื่อยสารสารคาม
ใช่ไหม
หกเจ็ดโลหกเจ็ดชั่วโมง
มหาสารคามหกเจ็ด ชั่วโมง
ประมาณห้า
ห้าอ๋อห้าชั่วโมงใช่ไหม
ห้าชั่วโมง
ประมาณนี้
นานมาก
ใช่ไหมคะ
แวะหลายที่ก็เกินหน่อย
แล้วแล้วแล้วทานข้าวอะไรกันมาหรือยังคะ
ยังค่ะแต่มาดูรถก่อน
โอเคเดี๋ยวให้น้องไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องอาร์มสั่งข้าวรอพี่เขาสองที่เพราะว่าเดี๋ยวลงรถเสร็จจะได้ทานข้าว
มีลูก ลูกมาอีกลูกมีด้วยเปล่า
อ๋อมี กี่คนคะเอาให้ตัวเล็กด้วยนะลูกตัวตัวเล็กอยู่ในออฟฟิศเหรอโอเคโอเคให้เขาอยู่ในออฟฟิศค่ะ
นะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวดูแลค่ะได้ เดี๋ยวให้น้องวัดพาไป ได้ เอฟ ซี มาจากมหาสารคามค่ะวันนี้นะคะ เป็น เป็นอะไรที่บอกว่ารับ เอฟ ซี ต่างจังหวัดเยอะมากค่ะมาหลายเคสตั้งแต่เช้านะคะวันนี้เกดรับถึงเที่ยงถึงบ่ายนี่ยังไม่จบเลยนะ เอฟ ซี คนไหนสนใจรถนะ อย่างที่บอกแหละคลิปเป็นอะไรที่การันตีเราได้ได้จริงๆเลยว่าลูกค้าที่เดินทางมามั่นใจรถเกดแค่ไหนนะ เอฟ ซี คนไหนที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะรีบๆเลยนะคะรถไม่ดีสมชายไม่ขายนะคะบ๊ายบายค่ะ